หลักปฏิบัติต่อทิศทั้งหก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในอริยวินัยมีการนอบน้อมทิศทั้งหกอย่างไรพระเจ้าข้าพระองค์ทรงแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิด คหบดีบุตรพึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่าอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลังพึงทราบว่ามิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่าทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า คหบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน 2. เราจักทำกิจของท่าน 3. เราจักดำรงวงศกุล 4. เราจะปฏิบัติตนเป็นทายาท 5. เมื่อท่านทำการละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทักษิณาอุทิศท่าน คหบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร 5. มอบมรดกให้ตามเวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น